สวัสดีครับ โอ้โห เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมพามาดูนิสสันฟรอนเทียนะครับผม เป็นนิสสันฟรอนเทียเครื่อง 2005 นะครับ อันนี้เป็นตัวปี 08 นะครับ ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน <laughs> ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรครับ แต่มันปี 08 นะครับ ในเล่มระบุลง เป็นเครื่อง 2005 ด้วยครับผม อินเตอร์คูลเลอร์ 144 แรงม้าครับ คันนี้ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผม นี่รอบคัน โคตรสวยเลยครับ ตอนเดียวนะครับ ใครเอาก็แถมมานี่ด้วย ไอ้แคลรี่บอยข้างหลังเนี่ย รอบคันครับ สวยจัดเลย ดูด้านท้าย นี่สีรอบคันก็โคตรสวยเลยนะครับผม ไม่มีแตกไม่มีอะไรนะครับ แถมแคลรี่บอยให้ด้วยนี่ รอบคัน คัสซีสวยนะครับผม ไม่มีผุไม่ดาม สวยเลย ดูในลืบ โคตรเดิมเลยครับผม เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ ครับผมมาดูภายในกันนะครับ ดูนะครับหน้าตา โฉมปี 08 นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับผม ใครหาใช้โอ้โหผมว่าคุ้มมากนะครับ วิ่งดีมากเลย ประหยัดด้วย นี่ครับคอนโซล มีสมุดคู่มือรับประกันนะให้ด้วยนะครับผม นี่ คู่มือครบ ก็ประมาณนี้ครับ บอก ก็มีขาดตรงมุมนี้หน่อยนึง เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูครับ สตาร์ททีเดียวชึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ แอร์ เย็นเจี๊ยบแอร์ ภายในก็สะอาดครับผมรถบ้านๆ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ประตูปิดกึบเลยครับ ไม่มีตกครับ โอ้สวยเลยครับ ใช้หาไว้ใช้ เนี่ยครับผมมาดูห้องเครื่องกันนะครับ โอ้ เครื่องแน่นกิ๊บ นิสสัน เทอร์โบอินเตอร์ คูลเลอร์ เครื่อง 2005 นะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยครับ แห้งๆเลยครับ ไม่ควันครับ ไม่ควันไม่พ่น เครื่องแห้งๆเลย ผมว่าใช้ได้ยาวครับคันนี้ ใครสนใจก็โทรติดต่อมาได้ครับผม รถมาไวไปไวครับ อันนี้รับประกันครับจากเจ้าของใช้เองครับผม สวยมากครับผม มือเดียวเลยนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ 0957653239 นะครับ ดูรถได้ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับผม ไปแล้วครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ